อยากให้ช่วยอธิบายเรื่องที่เขาต้องการตรวจสอบทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ได้ค่ะ เริ่มกันที่ตัวบทกฎหมายก่อนเลยนะคะ เรื่องของกฎหมายเพราะอะไร เพราะท่านอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ ทรัพย์สินของท่านก็ยังคงอยู่ภายใต้กฎหมายค่ะ พระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประกาศณวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้กำหนดให้สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ดูแลทรัพย์สินอยู่สองส่วนค่ะ คือ หนึ่ง ทรัพย์สินในพระองค์ ทรัพย์สินในพระองค์ความหมายก็ชัดเจนว่าเป็นเงินส่วนพระองค์นะคะ สอง ทรัพย์สินในพระมหากษัตริย์ อันนี้ก็คือมรดกตกทอดของราชวงศ์จักรีค่ะ ที่คณะราษฎรได้ยึดของพระมหากษัตริย์ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ไปเป็นของรัฐบาล รัฐบาลชุดนี้ก็เพียงแต่โอนคืนเงินมรดกที่เป็นของปู่ย่าตายาย คืนให้กับลูกหลานเท่านั้นเองค่ะ ถ้าภาษาง่ายๆนะคะ เงินทั้งสองส่วนนี้มาจากไหนล่ะคะ มาจากการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ มาจากการถือครองหุ้นในบริษัทมหาชนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน บริษัทเทเวศประกันภัยจำกัดมหาชนค่ะ เงินทั้งหมดนี้เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วที่สำคัญไม่ใช่เงินภาษีของประชาชน ในเมื่อไม่ใช่เงินภาษีของประชาชน ท่านจะใช้จ่ายแบบไหนก็ได้ เป็นสิทธิ์ของท่าน เป็นเงินส่วนพระองค์ของท่าน ไม่มีใครที่จะมีสิทธิ์ไปตรวจสอบได้ มากันที่งบสถาบันพระมหากษัตริย์กันบ้าง งบสถาบันพระมหากษัตริย์นี่มาจากไหน ก็มาจากงบประมาณแผ่นดิน งบประมาณแผ่นดินมาจากไหน ก็มาจากภาษีของประชาชนนั่นแหละค่ะ ถูกแล้วค่ะ ภาษีกูภาษีกูค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ดูแลโดยสำนักพระราชวัง แต่งบประมาณส่วนนี้ไม่ใช่พระมหากษัตริย์สั่งว่าเอามา สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ไม่ใช่นะคะ แต่มาจากการผ่านมติของรัฐสภา เห็นชอบโดยสสสว พิจารณาผ่านร่างรายละเอียดต่างๆเรียบร้อยแล้ว ถึงจะผ่านร่างเห็นชอบ อนุมัติงบประมาณก้อนนี้ คิดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณแผ่นดิน สามจุดสาม ล้านล้านบาท งบส่วนนี้ทางตรง ทางตรงก็คือไปจ่ายเงินเดือนข้าราชการในส่วนพระองค์ จ่ายค่าใช้จ่ายทำนุบำรุงสถานที่บำรุงราชวังต่างๆ การรักษาความปลอดภัยต่างๆ ส่วนทางอ้อมก็คือโครงการพระราชดำริต่างๆ ซึ่งสามารถตรวจสอบได้โดยสตงค่ะ สรุปก็คือเงินส่วนพระองค์ก็เป็นเงินส่วนพระองค์
รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน
สามารถใช้จ่ายได้ตามใจของพระองค์ท่าน ไม่มีใครจะไปตรวจสอบอะไรได้
ไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน
เงินของพวกคุณเงินของพ่อแม่คุณเงินของโคตรเหง้าศักราชต้นตระกูลคุณ ก็ไม่มีใครไปตรวจสอบนะคะ
ฟ้าทรงปกครองแผ่น